ของเราขอมอบพลังดีๆให้คุณผู้ชมก่อนเลยค่ะตามไปเลยกู้ภัยใจพระพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทด์ค่ะนู้นเขาไปแอวเมืองเหนือมอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้องบนดอยเจ้า
เออ
นะคะไปที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยไร่ชัยยงตำบลศพเมยอำเภอศพเมยที่แม่ฮ่องสอนคุณผู้ชม
อืม
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไฟฟ้ายังไม่มีไม่เป็นไรไม่มีแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์พูดง่ายๆอ่ะถูกตัดขาดจากโลกออนไลน์ทางเข้าเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเอาละกัน
เออ โอ้ มีแต่ป่า
ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะลำบากลำบากคุณผู้ชมพี่ท็อปพี่ไทด์ไม่ย่อท้อค่ะใช้รถยกสูงไปเลยขนสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็อาหารสดค่ะไปทำอะไรจ๊ะ
เออ อืม
เปิดครัวไปเลยเป็นครัวสนามค่ะนี่ถวายเพลพระแล้วก็เณรที่วัดเนี่ยอยู่กันตั้งร้อยกว่ารูปนะคุณผู้ชมลงแรงเองทุกอย่างทั้งผัดทั้งทอดโอ้โหสุดยอดมากค่ะบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็รอยยิ้มท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำนี่
ดีอะ เนาะ เออ
คุณดูนะไกลขนาดไหนแต่แบบชาวพุทธเราอุ้ยร่วมใจสามัคคีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็มาร่วมแรงร่วมใจทำอาหารอีกด้วยนะคะนอกจากนี้มีการมอบทุนการศึกษาแล้วก็มอบถุงยังชีพพร้อมเงินสดให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงรวมๆกว่าสองร้อยห้าสิบครอบครัวอีกด้วย
ค่ะ
และยังไม่พอยังบริจาคเงินไปอีก
ยังไงอีก
หนึ่งแสนบาทเออให้ทางสำนักสงฆ์ไปเลยเพื่อเป็นค่าอะไรเขาไม่มีไฟใช่ไหมเขาต้องใช้เครื่องปั่นไฟ
โอ้โฮ เต็มที่ อืม นั่นไง โอ้โฮ
มันต้องใช้น้ำมันเออ
นี่แหละของที่มันจำเป็น
ค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวดึงฮึดดึงฮึดนะ
เออ
ด้วยความที่เป็นวันสงกรานต์ค่ะพี่ท็อปพี่ไทด์ก็ถือโอกาสสรงน้ำพระกับคนในพื้นที่ไปด้วยเลยค่ะชุ่มฉ่ำหัวจิตหัวใจแล้วก็ได้บุญกันทั่วหน้าอีกด้วยนอกจากไปทำบุญบนดอยแล้วทั้งคู่นะคะก็มีโครงการเพื่อพี่น้องชาวไทยค่ะวิ่งระดมทุนเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองไปสร้างที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเริ่มวิ่งและหนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
คุณวอร์มน่องวอร์มขากันไว้ให้ดีคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะร่วมบุญรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ
เออ เออ มีแต่ข่าวดี ๆ นะเชอรี่เนาะ
ผมก็จะวิ่งไปจนครบทุกจังหวัดในภาคอีสานเพื่อจะขอรับความเมตตานะครับขอรับความเมตตาให้กับคนชราบ้านสุขสุดท้ายที่เขาถูกทอดทิ้งผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องชาวภาคอีสานนี่คงจะร่วมศรัทธากับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผมจะรับแค่จิตศรัทธาระหว่างทางที่ผมวิ่งไปทั่วจังหวัดแล้วก็เอาตรงนี้ ทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกบาททุกสตางค์เราจะมอบให้บ้านสุขสุดท้ายค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าน้ำมันรถค่าที่พงที่พักค่าหัวอาหารสำหรับน้องๆที่มาร่วมวิ่งเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมวิ่งกับเราเราใช้ ค่าใช้จ่ายของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ทั้งหมดสภาพร่างกายตอนนี้ก็ ซ้อมทุกวันนะครับวิ่งซ้อมทุกวันเพราะว่าอายุเราเยอะแล้วนะครับเราก็ไม่ไม่ประมาทนะครับ เราก็พยายามที่จะ ถนอมร่างกายไม่ให้มันเจ็บปวด
สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณพี่อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเอาคุณผู้ชมไปกันต่อกับน้องเรไลกันบ้างค่ะเดินทางไปที่วัดวรจันทร์ค่ะร่วมพิธีสมโภชเจดีย์มหาจุฬามณีหนึ่งร้อยปี
ค่ะ อืม
แล้วก็พุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อพริ้งค่ะที่นี่นี่นะถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุพรรณบุรีคุณผู้ชมแล้วในวันที่มีพิธีเนี่ยนะก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมาร่วมเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทูบนะคะวัดลาดน้ำขาวพระมหามนพวัดพังม่วงค่ะหลวงปู่ดุสิตวัดพระลอยครูบาวชิริววัดเดิมบางแล้วก็พระอาจารย์ดีเรกวัดหนองทรายค่ะอุ้ยอนุโมทนายกมือสาธุกันได้เลยคุณผู้ชม
สาธ
นี่ดังๆแบบขวัญเนี่ยรับพรก่อนเพื่อนเพราะว่าหลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงคุณผู้ชมน้องเรไรเนี่ยนะได้เลขมงคลจากการจุดประทัดคุณอุดหูก่อน
ุ อืม อืมอย่า
หนึ่งหมื่นนัดโอ้โห
อุ๊ยเสียงดังเสียงดังเสียงดัง
ปุงปังปุงปังปุงปังปรากฏว่าเลขหางประทัดเนี่ยนะได้มาก็คือหนึ่งแปดเจ็ด
อืม
หนึ่งแปดเจ็ด
ค่ะ
สองสาม
เออ
สองสาม
นี่
หนึ่งเก้าสามห้าหนึ่ง้เก้าสามห้าแล้วแต่จะเอาไป
โอ
mix and match อะไรก็แล้วแต่
เธอ Mix and Match ดีๆอาจจะมีรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
เออ นี่ไงรางวัลที่หนึ่งมันมีหกตัวคุณก็เอาไปผสมไปเลือกเอาเองแล้วกันนะฮะอ้าวฟังความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์ที่นี่กันหน่อยค่ะย้อนไปร้อยกว่าปีก่อนตอนนั้นคุณเกิดยัง
เออ เออตอนนั้นเหรอก็กำลังถ่ายทำยูทูบอยู่ตอนนั้น
เออ ไม่มีสมัยนั้นอะเออ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นเล่น
ตามความเชื่อของชาวบ้านที่นี่เขาเล่ากันว่าหลวงพ่อพริ้งอดีตเจ้าอาวาสวัดวรจันทร์นี้นะท่านได้ลงมือออกแบบก่อสร้างพระจุลามณีเจดีย์ค่ะเพื่อบรรจุบรมสารีริกธาตุค่ะ
โอ้โฮร้อยปี
ซึ่งเท่าที่ชาวบ้านเล่าสืบขานต่อกันมานี่นะหลวงพ่อท่านเนี่ยนะท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องงานช่างค่ะแต่
อ๋อ
ท่านสามารถออกแบบแล้วก็สร้างเจดีย์ได้ด้วยตัวเอง
อืม
ชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเป็นอย่างมากค่ะ
โอ้โฮยิ่งใหญ่อลังการ
ก็มีความตั้งใจมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคุณผู้ชม
เออเนาะ
ต้องมาให้ได้ถ้าไปสุพรรณเนี่ยนะต้องมาเยือนวัดจุฬามณีเนี่ยพระจุฬามณีเจดีย์ให้ได้เลยเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะอุ้ยกลางวันก็สวยกลางวันกลางคืนก็อลังการเนาะ
อืม โอ้โฮ อืมเนาะ
กราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
อยากไปเที่ยวบ้างจังโอ๊ยถ้าใครอยู่ในพื้นที่นะคะใกล้ๆเนี่ยก็ฝากเที่ยวหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อืม